เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ เก้าสิบเอ็ด อันดับหนึ่งแห่งเมืองฟูเกอร์อยู่ที่ใด ไม่ เฮอเลียนเลี่ยกรีดร้องสถานใจ สีแดงชาดแผ่รามจากลำคอไปจนทั่วใบหน้า สีหน้าของมันบัดเดี่ยวซีดขาวบัดเดี่ยวแดงกล่ำ ใบหน้าบิดเบี้ยวในลักษณะประหลาดพิกล มองผ่านๆดุจหนังกองที่ถูกตีจนแตกก็มิปราณ มันรู้สึกว่าเห็นดาวทองระยิบระยับอยู่เบื้องหน้า ประหนึ่งว่ามีคนลั่นกองเสียงดังอื้ออึงอยู่ในสองหู คล้ายทุกคนกำลังหัวร่อเย้ยหยัน ขมับสองข้างเต้นตุบๆอย่างรุนแรง ราวกับว่ามีคนตัวเล็กสองคนกำลังจะเจาะออกมาจากขมับทั้งสองข้าง คนสั่นเถิมไปทั่วร่าง ร่างสายงนเงนแทบยืนไม่อยู่ หลีเหยา หลีเหยา เจ้าโผล่หัวออกมาจากที่ใด อัตราการพัฒนารากปาน เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คืออะไร คะแนนสุดท้ายมากกว่าค่าเกือบร้อยคะแนน จะเป็นไปได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ผิดพลาด ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเฮอเลียนเลี่ยอ้าปากกว้าง หอบหายใจอย่างรุนแรง ในใจกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง คลื่นลมลูกแล้วลูกเล่าประดัง ขึ้นมาจากส่วนลึกในลำคอ ไม่ห่างออกไปนัก อาจารย์ใหญ่เจ้าซูเต๋อ แห่งโรงเรียนเมฆแดงที่สอง รวมทั้งเทพหน้าดำและเหล่ากรรมการสถานศึกษา ล้วนเม่อมองอย่างซึมเศร้า สีหน้าเลื่อนลอย สั่นเทิมไปทั่วร่าง สีหน้าของพวกมันสามารถบรรยายได้ด้วยคำประโยคเดียว ราวกับว่าสูญเสียบิดามารดาของพวกมันไปพร้อมกันก็มีปราณ จะเป็นไปได้อย่างไร นักเรียนจากโรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมืองที่เลวร้ายที่สุดในเมือง จะเอาชนะโรงเรียนเราและแย่งชิงอันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเมืองฟูเกอร์ไปได้อย่างไร หลีเหยา เป็นหลีเหยา เจ้าซูเต๋อกับเทพหน้าดำหันมามองหน้ากัน ใบหน้าอาบท่วมไปด้วยเหงื่อเย็น จากนั้นพากันจ้องเขม็งไปที่เฮอเรียนป้าเฮอเรียนป้าซึ่งเมื่อครู่แย้มยิ้มสดใสดุจดอกท้อบานสะพรั่ง บัดนี้หน้าซีดเผือก คนกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งตัวหนึ่ง อย่างไรก็ตาม นักข่าวหลายคนที่มีปฏิกิริยารวดเร็วที่สุด หลังจากตะลึงลานไปชั่วขณะ ทันใดนั้น เพ่นพึ่งขึ้นทีละคนราวกับถูกเข็มทิ่มใส่บั้นท้าย ข่าวใหญ่ สุดยอดข่าวใหญ่ โรงเรียนที่เลวร้ายที่สุดในเมืองฟูเกอร์ กลับกลายเป็นอันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยยอดผู้ชมวันนี้ต้องระเบิดอย่างแน่นอน รอสักครู่ หลีเหยา หลีเหยา ชื่อนี้ชนะคุ้นหูนัก อืม หลีเหยา มิใช่หลีเหยาดาวอสูรที่หายวับไปในชั่วพริบตาผู้นั้นหรอกหรือ หรือว่ามันหายดีแล้ว ทั้งยังแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วย มีอะไรแปลกๆ มีอะไรแปลกๆไม่ผิดแน่ ใช่แล้ว หลีเหยา มิใช่ว่าเป็นนักเรียนของโรงเรียนเมฆแดงที่สองหรอกหรือ ไฉนไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยในนามของโรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมืองทั้งยังทะยานขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเมืองฟูเกอร์อย่างเหนือความคาดหมาย อาจารย์ใหญ่เจ้าช่วยอธิบายได้หรือไม่ว่าเหตุใดหลีเหยาปรากฏตัวในนามของโรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมือง ใช่ใช่อาจารย์ใหญ่เจ้าเกิดอะไรขึ้นกันแน่หลีเหยาไฉนออกจากโรงเรียนเมฆแดงที่สองยอดอัจฉริยะเช่นนี้ท่านยินดีปล่อยมันจากไปได้อย่างไร ภายใต้การกดดันของนักข่าวนับไม่ถ้วนเจ้าสู่เต๋ออยากร่ำไห้อย่างไร้น้ำตาใบหน้าซีดขาวดุจคนตายริมฝีปากสั่นระริกสั่นศีรษะยังเอาเป็นเอาตายปากละล่ำละรักไม่เป็นภาษาไม่มีความเห็นไม่มีความเห็น พี่น้องทั้งหลายพวกเราจะมัวเสียเวลาอยู่ที่นี่ไปทำไมมิสู้รีบไปที่โรงเรียนบุตรหลานคนงานเหมืองเพื่อสัมภาษณ์สหายนักเรียนหลีเหยากันดีกว่า เห็นสีหน้าดุจคนตายมาหลายปีของเจ้าซูเต๋อนักข่าวที่มีไหวพริบเฉียบไวหลายคนพันตอบสนองทันทีในใจตระหนักว่าใหญ่ต้องเสียเวลากับคนเหล่านี้ที่นี่ข่าวใหญ่ที่น่าดูชมยิ่งกว่ากำลังรออยู่ทางด้านโน้นต่างหากทันใดนั้นนักข่าวหลายสิบคนที่เพิ่งจะลุมล้อมเฮอเลียนเลียและเจ้าซูเต๋อพันแตกฮือออกไปทันทีแต่ละคนแม้แต่หางตายังไม่เหลือบแลพวกมันกระสวยบินลำแล้วลำเล่า แล้วสาดพุ่งขึ้นฟ้า มุ่งดิ่งไปยังเขตหุยเหยียนด้วยความเร็วสูงสุด พวกเจ้าทุกคนรีบกลับมาหาข้า เฮอเลียนเลียสองตาแดงฉานด้วยสายเลือดไม่อาจขนกั้นความโกรธแค้นคลุ้มคลั่งได้อีกต่อไปมันกระชากแขนนักข่าวผู้หนึ่งคำรามยังดุเดือด นี่ต้องเป็นความผิดพลาดใช่แล้วเป็นความผิดพลาดของสมองกลผลึกวิเศษไม่ผิดแน่ข้าต่างหากที่เป็นอันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเมืองฟูเกอร์มีแต่ข้าเท่านั้นรีบสัมภาษณ์ข้าเร็วเข้ารีบมาสัมภาษณ์ข้าสิเหล่าตัวบัดซบที่มีตาแต่ไร้แวว อย่าทำให้ข้าเสียเวลานักข่าวผู้นั้นพยายามอย่างหนักที่จะสลัดให้หลุดแต่กลับสู้เรี่ยวแรงของอีกฝ่ายไม่ได้อารามโมโหโทโสไม่ทราบเอากำลังขวัญมาจากที่ใดหันกลับมาผลักครึ่งอกครึ่งท้องของเฮอเลียนเลี่ยอย่างไม่ปราณีปราศัยซึ่งความจริงอาศัยความแข็งแกร่งของเฮอเลียนเลี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะถูกนักข่าวธรรมดาผู้หนึ่งผลักล้มลงแต่ราวกับว่ามันในยามนี้กระดูกทั่วร่างถูกคนดึงออกไปหมดสิ้นเพียงถูกผลักด้วยเรี่ยวแรงของคนธรรมดาเท่านี้ก็ล้มลงก้นกระแทกพื้นทันทีนักข่าวผู้นั้นไม่เหลือบแลแม้สักแวบก็สะบัดแขนเสื้อทีหนึ่งแล้วรีบร้อนจากทันที เฮอเลียนเลี่ยนั่งซึมเศร้าอยู่บนพื้นชั่วอึดใจสีหน้าหม่นหมองคล้ายหัวเราะคล้ายร่ำไห้ทันใดนั้นในท้องปัดป่วนดุจพายุโหมเออมันอาเจียนทุกอย่างออกมาจนหมดไส้หมดพุงนี่คือผลสืบเนื่องที่เหลือค้างจากค้อนทะลวงใจของหลี่เหยาหมัดนั้นทุกครั้งที่มันรู้สึกตึงเครียดถึงที่สุดจะต้องอาเจียนออกมาอย่างไม่อาจข่มกลั้นสรุปแล้วในการประชันขันแข่งกับหลี่เหยาตั้งแต่ต้นจนจบเฮอเลียนเลี่ยพ่ายแพ้แล้วทั้งอย่างพ่ายแพ้อย่างน่าอนาถสุดทนดู เขตหุยเหยียนโรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมืองเมื่อเทียบกับฉากเหตุการณ์อันร้อนแรงของโรงเรียนเมฆแดงที่สองบรรยากาศภายในโรงเรียนบุตรหลานคนงานเหมืองก็เรียบง่ายยิ่งไม่มีม่านแสงภาพมายาจอยักษ์ไม่มีคนจำนวนมากมาชุมนุมกันผู้เข้าสอบแต่ละคนกำลังตรวจสอบผลคะแนนและลำดับของพวกมันผ่านทางสมองกลผลึกวิเศษขนาดพกพานักเรียนทุกคนที่นี่ต่างมีความสำนึกตัวเองเป็นอย่างดีจะบอกว่าพวกมันไม่เคยเหลือบแลมหาวิทยาลัยชั้นยอดเหล่านั้นก็ย่อมได้เนื่องเพราะสำนึกตัวดีว่านั่นไม่ใช่โลกของพวกมันคนเหล่านี้เพียงแค่ได้เข้าเรียนในวิทยาลัยการอาชีพสักแห่งก็พึงพอใจมากแล้ว ดังนั้นหลังจากที่ผลคะแนนสอบเข้ามหาวิทยาลัยถูกประกาศออกมาผู้เข้าสอบเหล่านี้ก็ไม่ได้ตื่นเต้นตึงเครียดอันใดส่วนใหญ่จับกลุ่มสองคนสามคนสนทนาหยอกล้อพางหัวล้ออย่างปลอดโปร่งผ่อนคลาย ค่าได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนอยู่ในอันดับที่ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบสอง ของเมือง ฮ่าฮ่าพอแล้วคะแนนเท่านี้สมควรเพียงพอให้ข้าเข้าเรียนในโรงเรียนพ่อครัวเพลิงลี้ลับได้แล้ว ผลคะแนนของข้าก็ไม่เลวนักสามร้อยสี่สิบเอ็ดคะแนนแต่ข้ายังไม่ได้ตกลงใจว่าจะเข้าเรียนที่ใดบิดาต้องการให้ข้าร่ำเรียนศาสตร์วิชาด้านการควบคุมบังคับของวิเศษสำหรับทำเหมืองต่อไปในอนาคตจะได้ทำงานควบคุมการขุดเหมืองแต่ความฝันของข้าคือการเป็นช่างเสริมสวย ขณะที่ผู้เข้าสอบจำนวนมากในเขตชุมชนแออัดกำลังหัวร่อพางสนทนาหารือเรื่องอนาคตทันใดนั้นเสียงคำรามกึกก้องดังมาจากบนฟ้าไม่ขาดหูเห็นลุงยาวหลายสิบสายพุ่งผ่านกลางอากาศเหนือโรงเรียนบุตรหลานคนงานเหมืองทิ้งเปลวไฟสีสันสดใสเป็นทางยาวที่ด้านหลังค่อยๆจางหายไปในอากาศ ฮ่ากระสวยบินสุดหรูมากมายยิ่งนักดูตรงนั้นสิกระสวยบินลำนั้นดูเหมือนจะมีตาสัญลักษณ์ของสำนักการศึกษาของเมืองอยู่ด้วย เขตหุยเหยียนของเราเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะชุมชนแออัด ไฉนอยู่ดีๆปรากฏกระสวยบินหรูหรามากมายถึงเพียงนี้เข้ามาในเขตของเราอืม พวกมันดูเหมือนจะมุ่งหน้าไปทางโรงเรียนหุยเหยียนใช่หรือไม่ ในไม่ช้านักเรียนทุกคนค่อยได้รับข่าวว่าในโรงเรียนหุยเหยียนซึ่งเป็นโรงเรียนสำคัญในเขตหุยเหยียนของพวกมันมีผู้เข้าสอบชื่อเกอเฉียงผู้หนึ่งครั้งนี้สำแดงอภินิหารประการหนึ่งว่าเทพยดาหนุนเสริมถึงกับบุกฝ่าเข้าสู่ หนึ่งพัน อันดับแรกในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเมืองฟูเกอร์ เสียงฮือฮาดังอื้ออึงไปทั่วโรงเรียนทันที วิเศษมากข้าไม่เคยคิดเลยว่านักเรียนในย่านชุมชนแออัดของเราจะสามารถบุกเข้าไปใน หนึ่งพัน อันดับแรกของเมืองฟูเกอร์ ข้ารู้จักเกอเฉียงผู้นี้มารดาของมันเสียชีวิตตั้งแต่มันยังเด็กบิดาเคยเป็นคนงานขุดแร่แต่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุครั้งหนึ่งกลายเป็นอัมพาตทางร่างทางครอบครัวพึ่งพาเงินช่วยเหลือจำนวนเล็กน้อยเพื่อประทังชีวิตดังนั้นเกอเฉียงเพียงพยายามอย่างหนักหนาสาหัสมันต้องการสอบได้คะแนนดีเพื่อเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของครอบครัวหาเงินรักษาบิดาของมัน ใช่แล้ว หลายครั้งที่ข้าบังเอิญตื่นขึ้นมาในตอนตีสี่ตีห้าก็เห็นเกอเฉียงแบกก้อนหินหนักๆวิ่งอยู่บนถนนเป็นประจำเพื่อนบ้านละแวกนั้นพร้อมใจกันขนานนามมันว่าคนบ้าการฝึก แสดงว่านักข่าวจำนวนมาก รวมถึงเจ้าหน้าที่จากสำนักการศึกษาเหล่านี้กำลังจะไปสัมภาษณ์เกอเฉียงกำมังเด็กผู้นี้นับว่าเป็นปลาที่กระโดดข้ามประตูมังกรอย่างแท้จริงทะยานขึ้นฟ้าในก้าวเดียว เหล่านักเรียนผู้เข้าสอบของโรงเรียนบุตรหลานคนงานเหมืองพากันอิจฉาเลื่อมใสในผลงานของเกอเฉียงด้วยผลคะแนนเช่นนี้ก็เพียงพอให้มันเลือกมหาวิทยาลัยดีๆสักแห่งหรือมิฉะนั้นกลุ่มธุรกิจในเครือของสำนักบางแห่งอาจยินดีควักกระเป๋าเพื่อฝึกอบรมมันเรียกได้ว่านับจากนี้ไปชะตากรรมของมันได้เปลี่ยนพลิกอย่างสิ้นเชิงอย่างไรก็ตามผู้ใดเรียกให้มันฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งถึงเพียงนั้นเล่า ไม่ลังเหงื่อไม่มีผลเก็บเกี่ยวผลลัพธ์เช่นนี้แลกมาด้วยความพยายามอย่างหนักหน่วงของมันเรื่องนี้แม้ว่าทุกคนจะอิจฉาตาร้อนอยู่บ้างแต่ไม่มีผู้ใดถึงกับริษยามากเกินไปในขณะที่ผู้เข้าสอบเรานั้นพากันทอดถอนชมเชยกับมีฉากเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นบนท้องฟ้าเห็นบรรดากระสวยบินสุดหรูที่เพิ่งจะบินผ่านไปเพื่อมุ่งหน้าไปยังโรงเรียนมัธยมหุยเหยียนและกำลังจะลับหายไปที่เส้นขอบฟ้าทันใดนั้นผันวกกลับมาตรงดิ่งมายังโรงเรียนบุตรหลานคนงานเหมืองของพวกมันพร้อมกันนั้นปรากฏกระสวยบินเลิศหรูมากกว่าเดิมสาดพุ่งมาจากทุกทิศทางภายในเมืองฝูเกอ แห่มายังโรงเรียนบุตรหลานคนงานเหมืองอย่างไม่ขาดสายชั่วเวลาไม่นานก็แออัดเต็มท้องฟ้าไปหมดอะไรเกิดอะไรขึ้นเหล่าผู้เข้าสอบของโรงเรียนบุตรหลานคนงานเหมืองและผู้ปกครองบางส่วนตกตะลึงพรึงเพริดนิ่งขึงประดุจไก่ไม้ลายร้อยตัวไม่กล้าแม้แต่จะหายใจเสียงดังกระสวยบินเลิศหรูแห่กันมามากมายถึงเพียงนี้กระทั่งลำที่ราคาย่อมเยาที่สุดในหมู่พวกมันจึงมีราคาค่างวดหลายล้านเหรียญพวกมันไฉนจู่ๆมารวมตัวกันที่โรงเรียนบุตรหลานคนงานเหมืองอันยากไร้โดยไม่มีเค้าลางล่วงหน้ามาก่อนไม่ว่าผู้ใดก็ทราบว่าที่นี่เป็นโรงเรียนอันดับรั้งท้ายภายในเมืองฝูเกอคุณภาพการเรียนการสอนย่ำแย่ที่สุดในเวลานี้แดนี้เอง อันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยอยู่ที่ใด กลุ่มผู้บำเพ็ญตนที่สวมใส่อาภรณ์เลิศหรูกลุ่มหนึ่งกระโดดลงมาจากกระสวยบินราคาแพงระยับที่กลางอากาศคล้ายไม่อาจทนรอให้กระสวยบินจอดสนิทลงบนพื้นด้วยซ้ำคนเหล่านี้เป็นผู้ดูแลสาขาย่อยประจำเมืองฝูเกอของสำนักต่างๆมีหน้าที่เฟ้นหาอัจฉริยะสายเลือดใหม่ให้แก่สำนักต้นสังกัด อันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยอยู่ที่ใด ด้านหลังคนกลุ่มนี้เป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักการศึกษาประจำเมืองจำนวนมากทยอยตามเข้ามา อันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยอยู่ที่ใด ติดตามมาด้วยนักข่าวกลุ่มใหญ่เบียดเสียดเข้ามาพลางร้องถามดังเซ็นแซ่ บรรดาผู้เข้าสอบของโรงเรียนบุตรหลานคนงานเหมืองและผู้ปกครองหันมามองหน้ากันจากนั้นหันไปมองเหล่าชนชั้นสูงที่แต่งกายเลิศหรูด้วยสายตาแปลกพิกลราวกับว่าพวกมันกำลังมองดูคนปัญญาอ่อนหรือไม่ก็คนเสียสติกลุ่มหนึ่งหากไม่ใช่คนปัญญาอ่อนหรือคนเสียสติผู้ใดจะมาถามหาอันดับหนึ่งของการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในสถานที่ผีสางเช่นโรงเรียนบุตรหลานคนงานเหมืองเช่นนี้ได้ พวกเจ้ายังไม่รู้เรื่องกระมังสหายนักเรียนหลีเหยาจากโรงเรียนของพวกเจ้าเป็นอันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในปีนี้โปรดเรียกหลีเหยาออกมาให้สัมภาษณ์เถอะหลีเหยาสหายนักเรียนหลีเหยา นักข่าวที่อดรนทนไม่ได้เปิดสมองกลผลึกวิเศษขนาดพกพาของตนฉายภาพตารางจัดอันดับบทผลการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเมืองฝูเกอให้ทุกคนดูตัวอักษรเล็กๆบรรทัดบนสุดในตารางขายหวดฟาดผู้เข้าสอบและผู้ปกครองของโรงเรียนบุตรหลานคนงานเหมืองจนเห็นดาวทองระยิบระยับเป็นโรงเรียนอันกว้างขวางเงียบกริบไปสิบวินาทีเต็ม จากนั้นประดุจภูเขาไฟที่หลับไหลมานานปีในที่สุดตื่นขึ้นมาอย่างฉับพลันทันใดเสียงเอะอะอึกทึกระเบิดเปรี้ยงจนฟังไม่ได้สับ พวกเจ้าจริงจังหรือไม่ผู้เข้าสอบจากโรงเรียนบุตรหลานคนงานเหมืองเรานี่นะหรือจะเป็นอันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเมืองฝูเกอ สวรรค์ดวงตาข้าไม่ได้หลอกข้าใช่หรือไม่ข้าไม่ได้มองผิดพลาดไปเองกระมังนี่เป็นความจริง เหลือเชื่อเหลือเชื่อเกินไปแล้วนี่มันช่าง นี่มันช่าง นักข่าวโบกมืออย่างร้อนใจร้องว่าสหายนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านยังมีเวลาให้พวกเจ้าค่อยๆทำความเข้าใจในภายหลังก่อนอื่นช่วยเรียกหลีเหยาออกมากล่าวอะไรสักสองสามคำได้หรือไม่มันเป็นอันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ผู้คนเฝ้ารอชมดูมากที่สุดอย่าได้แอบซ่อนมันไว้แล้ว นั่นสิหลีเหยาสหายร่วมชั้นหลีเหยาของพวกเราอยู่ที่ใดเหล่าผู้เข้าสอบหันไปกระซิบถามกันเองเนื่องด้วยหลีเหยาเป็นนักเรียนที่เพิ่งจะย้ายเข้าโรงเรียนบุตรหลานคนงานเหมืองเมื่อเดือนที่แล้วมีหนำซ้ำหนึ่งเดือนมานี้มันแทบไม่ได้มาที่โรงเรียนเลย นักเรียนส่วนใหญ่จำไม่ได้ว่ามีคนผู้นี้อยู่ในโรงเรียนของพวกมันด้วย แต่แล้วยามนั้นมีผู้เข้าสอบคนหนึ่งกล่าวเสียงอ่อยๆอย่างลังเลว่าเมื่อครู่ข้าเดินผ่านห้องต้มน้ำที่ด้านหลังดูเหมือนว่าจะเห็นสหายนักเรียนหลีเหยาอยู่ที่นั่นมันมันกำลังซ่อมหม้อต้มน้ำ จะว่าอะไร ไม่ว่านักข่าวหรือเจ้าหน้าที่สำนักการศึกษารวมไปถึงผู้บำเพ็ญตนจากสำนักต่างๆพากันร้องเสียงหลงดุจไก่ถูกหักคอ